เฮลั่นเลขมงคลรถพระที่นั่ง 19 ออกจริงๆเลยเลขท้าย 2 ตัว เฮลั่นเลขพระที่นั่ง 19 ออกจริง เลขท้าย 2 ตัว เรียกว่าผู้เสี่ยงโชคหลายคนถึงกับเฮลั่นเสียงดังๆเลยจากที่ประกาศ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 63 โดยที่น่าสนใจและเป็นที่จับตามองมากเป็นพิเศษ คงหนีไม่พ้นรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ปรากฏว่าเลขที่ออกคือ 19 ซึ่งเซียนตัวเลขหรือคอหวยหลายคน กะเก็งเอาไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วเพราะเป็นเลขมงคล โดยเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จโดยพระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังท่าอากาศยานทหารดอนเมืองเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานโครงการหลวง 2563 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายจรัญธาดา กรรณสูต องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง ประธานการจัดการจัดงานโครงการหลวง 2563 พร้อมคณะองคมนตรีคณะกรรมการจัดงาน นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ข้าราชการและประชาชนเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งในครั้งนี้ทรงประทับรถพระที่นั่งทะเบียน 1 คควาย 1991 ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตาม HappyWealthDay ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News